ในส่วนของ AI Agent ที่เราเนี่ยได้ทำการขุดไปเรียบร้อยแล้วครับผมจะมาอัปเดตว่าไอ้เงื่อนไขต่างๆเนี่ยเราจะขุดแล้วเราขุดได้อะไรบ้างครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้ลองในส่วนของการขุดมาแล้วครับ โดยวิธีการขุดเนี่ยเรานะครับจำเป็นเนี่ยต้องมีสัตว์เลี้ยง NFT นะครับหรือตัว X Spirit นั่นเองครับ ซึ่งตัว X Spirit เนี่ยเราสามารถซื้อจับจ่ายใช้สอยได้นะครับผมโดยใช้ 1 ตัวและสามารถขุดได้เลยนะครับ การขุดเนี่ยอย่างเช่นนะครับของผมเนี่ยก็เวลาเราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นเลเวล0นะครับในตัวของสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเราจำเป็นนะครับต้องอัพเลเวลนะครับหรือหา EP ให้กับสัตว์เลี้ยงของเราด้วยครับ เพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ที่มันสูงสุดนะครับ ก็คือในส่วนของการที่เราเร่งเลเวลเนี่ยเพราะอะไรใช่ไหมหนึ่งแหละนะครับ เราต้องการที่จะได้ในส่วนของตัวเหรียญที่มันเยอะมากขึ้นนะครับอ่ะเพื่อนๆสังเกตตรงสัตว์เลี้ยงที่เป็น NFT ของเรานะครับ X Spirit เนี่ยซึ่งถ้าเรากดมาเนี่ยมันจะเป็นกล่องใช่ไหมครับ เลเวล10 เราจะเปิดได้ 2 กล่องเลเวล15 เปิดได้ 3 กล่อง เปิดเลเวล20 จะมีอยู่ 4 กล่องนะครับ ก็คือยิ่งเราเลเวลสูงเนี่ยเราจะเปิดกล่องพวกนี้ได้ แล้วพอเราเปิดกล่องพวกนี้เนี่ยเหรียญบิวเราจะได้เยอะมากนะครับผมและตัว X Spirit เนี่ยที่เป็น NFT เราสามารถเข้าไปเล่นเกมเนี่ยในเกมต่างๆนะครับ เราจะได้ส่วนของเหรียญบิวที่มันเยอะมากขึ้นได้ยังไงครับ อย่างเช่นครับ พอเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราจะล่าตรงนี้นะครับนี่นะ เราติ๊กเข้าไปเช็คดูครับ ก็คือถ้าเรามีในส่วนของ X Spirit เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นลูกเขียวแบบนี้ มันจะได้เหรียญบิวที่เยอะมากกว่าสายเล่นฟรีนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเรามี X Spirit นะ ผลประโยชน์ซับซ้อนและก็ได้เยอะมากนะครับผม และต่อมาครับ ถามว่าทำไมเราจำเป็นต้องมี X Spirit เพื่อที่จะเอาไปขุดใช่ไหมครับ เพราะว่าการขุดเนี่ยเขาต้องมีสัตว์เลี้ยงอยู่ 1 ตัวครับ และเราสามารถขุดได้นะครับ เราก็เลือกตัวขุดเลยว่าเราจะขุดอะไรนะครับ เงื่อนไขการขุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนฟังนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคานะครับที่ขุดออกมาได้เนี่ยขึ้นตลอดนะ ตอนนี้ผมยังไม่กล้าขายเลยนะครับ ได้เหรียญมาก็คือยังไม่กล้าขาย เพราะว่าราคาเนี่ยโอ้โห คนเนี่ยกำลังแบบว่าขุดกันแบบเยอะนะ ตอนนี้คือคนขุดเยอะมาก แล้วราคาทำไมมันถึงขึ้น เพราะมันขึ้นก็คือความสนใจของผู้คนนั่นแหละครับ ตัว X Spirit ของเรานะครับ ถ้าเราอยากจะได้อะไรเยอะ เราก็ต้องมาทำการ reskill เอานะครับผมตรงนี้นะ พอเราอัพเลเวลเสร็จมาปุ๊บเนี่ย เราก็มา reskill เพื่อให้ได้เหรียญเบอร์กับเหรียญบิวที่มันเยอะมากขึ้นนะครับ ตรงนี้แล้วนะครับ การที่เราจะขุดเนี่ย ก็คือเห็นไหมครับ สัญลักษณ์ในการขุดตรงนี้ เราสามารถขุดได้เลย ยิ่งเราอัพเลเวลสูงเห็นไหมครับ มันจะปลดล็อกการขุดของเราที่มันเยอะมากขึ้น ผมอยากจะขุดไอตัวนี้นะ ตัว Bit Hero นะครับ Bit Hero เนี่ยผมยังไม่ขุดเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมขุดตัวแรกนะ ตัวที่ 2 ผมยังไม่ขุดเลยนะครับ เราก็เห็นว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างต่ำกว่าตัวแรกนะ ตัวแรกเนี่ยคนสนใจเยอะกว่า เราดูจำนวนคนเข้าไปขุดเนี่ยมีมูลค่าที่มันเยอะกว่า ราคาเหรียญมันก็เลยขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำว่าถ้าใครจะขุดนะครับ ขุดทั้ง 2 ฟังก์ชันเลย ฟีเจอร์เลยนะครับ มันค่อนข้างคุ้ม เพราะว่าเราจะได้ทั้ง 2 เหรียญมาเลยครับ และเราสามารถขายได้เลย แต่การขุด 1 ครั้งนะครับผมเราต้องใช้ในส่วนของ 300 เวอร์นะครับ ใช้อีกนะ 300 เวอร์ในการขุด เราก็ต้องไปหาเวอร์มาไปเล่นเกม เอาเหรียญบิวไปแลกเป็น USDT แล้ว USDT ไปทำการซื้อเวอร์นะครับ เข้ามาขุดอ่ะผมจะยกตัวอย่างนะครับพอเราขุดแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรใช่ไหมครับ เราเข้ามาดูที่กระเป๋าสตางค์เรานะครับ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ของเรามันจะเป็นเหรียญเกมออกมาเลยครับ ให้กับเราทุกวัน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 นะครับ ตรงนี้นะก็จะได้เหรียญมาเก็บสะสมไว้ครับ ตอนนี้ราคายังขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมจะไม่ขายแล้วผมจะเก็บไว้อย่างนี้เลย คือผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ ถ้าเราจะขายนะ กดขายตรงนี้เลยนะครับพอเราขายสมมติว่าผมจะขายเห็นไหมครับ ขายออกไปเนี่ยมันจะได้เป็นเหรียญเวอร์ขึ้นมานะครับ เห็นไหม 15,777 เหรียญเนี่ย ผมจะได้ 46.19 เวอร์นะครับ อันนี้ก็คือหลักการขายก็คือกดขายเลย แต่เราจะเสียค่า fee นะครับ ค่าธรรมเนียม 0.04 ดอลลาร์ USDT นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือหลักการขายแล้วนะครับ ถ้าเราจะขุดเนี่ยก็คือ 1 วันเราจะขุดได้ 1 ครั้งนะครับ 1 วันสามารถขุดได้ 1 ครั้ง แต่ถ้าเราจะขุดเพิ่มอีกนะครับ ก็คือเราจะต้องจ่ายอีก 300 เวอร์ ถ้าสมมุติว่าผมจะขุดเหรียญนี้นะ ผมก็ต้องจ่ายอีก 300 เวอร์ ถ้ามันเป็นเลเวล 2 มันก็จะได้เหรียญที่มันเยอะมากขึ้นต่อวันนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อวันเนี่ยจะทำการ reset 1 ครั้ง เขาก็จะโอนเหรียญเข้ากระเป๋าเราเลย แล้วจากนั้นเราก็จะมากดขุดใหม่อีกครั้ง โดยการขุดเนี่ยมันจะกินสายฟ้าอยู่ที่ 2 สายฟ้าเนี่ยก็คือสายฟ้า Xpirit ของเรานั่นแหละครับ นี่ที่มันมีนะครับ มันจะขึ้นให้ตลอดเลยตรงนี้นะครับ นี่ มันใช้ยังไงก็ไม่หมดอยู่แล้วครับ นอกจากคนที่จะเอาไปเล่นเกมบ่อยๆนะครับ ก็คือเราเล่นเกมเราทำภารกิจหนึ่งครั้งที่ได้รับเหรียญเวอร์เนี่ยหรือเหรียญบิวเนี่ยมา มันก็จะหักที่ 1 แต่ว่าการขุดมันจะหักที่2นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นเรื่อยๆเลย 1 วันมัน reset ให้เราอยู่แล้ว ถ้าแนะนำนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราอยากจะได้รายได้ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ ให้ไปขุดแบบเพิ่มเลเวลเลยนะครับ ไปเลเวล2เลย จ่ายอีก 300 เวอร์เพื่ออัปเกรดเป็นเลเวล2เลย ถ้าอยากจะได้เยอะ เพราะว่าไอเหรียญข้างล่างเนี่ย Bit Hero เนี่ยราคามันถูกกว่าใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราจ่าย 300 เวอร์ อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะ แต่ถ้าจะเอาคุ้มที่สุดก็คือไปอัพเลเวล2ดีกว่านะครับ แต่ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มันหลากหลายนะครับ หลากหลายมี เหรียญให้เราค่อนข้างได้จับจ่ายใช้สอยหรือเก็งกำไรเนี่ยค่อนข้างหลายเหรียญเนี่ยก็แล้วแต่เราก็สามารถซื้อ Bit Hero ได้เลย ซึ่งวันนี้ผมจะซื้อ Bit Hero ให้เพื่อนๆดูนะพอเราขายมานะครับ มันก็จะไปอยู่ใน chain ของ Solana นะทุกคนตัวเหรียญนะเห็นไหมเวอร์ของเราเราต้องทำการไปแปลงเวอร์ของเราครับมาเป็นในส่วนของ ADCO ด้วยนะครับ เพราะว่ามันคนละ chain นะ เราก็ต้องทำการแลกครับมาเป็นตัวบัญชี ADCO ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปขุดได้นะ แล้วทีนี้นะครับวิธีขุดก็เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยนะครับ อยากจะขุดตัวไหนก็ได้กดที่ Xspirit ของเราก็ได้นะครับ ผมขึ้นมาเลยหลังจากนั้นนะครับก็เลือกไปที่ตำแหน่งว่างขุดครับ ผมก็จะทำการขุดตัวนี้นะครับ ผมนี่นะ ขุดตัวนี้นะครับ ผมแล้วก็ทำการจ่าย300 เวอร์ไปครับ และจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการขุดครับ โดยจ่ายสายฟ้าไป2นะครับ ผมนี่กดขึ้นมาแล้วก็ขุดเห็นไหมครับ บริโภคสายฟ้า ปึ้งตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับ มันเยอะอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับนี่เห็นไหมขุดแล้วเรียบร้อย แล้วก็รอนะครับ ในวันพรุ่งนี้เขาก็จะทำการส่งเหรียญเข้ากระเป๋า wallet แล้วเราก็กินยาวๆเลยนะครับ อันนี้คุ้มสำหรับวิธีการทำรายได้นะครับสำหรับแอปนะครับผมณปัจจุบันนะเป็นฟีเจอร์ใหม่ครับที่ทำให้เราหารายได้แบบ passive เลยแหละนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เรามากดขุดนะครับต่อวันเราก็จะได้รับเหรียญที่จะเข้ากระเป๋าเรานะครับในทุกวันนะตรงนี้นะครับ ถ้าในอนาคตถ้าคนสนใจเยอะเนี่ยตัว AI อาจจะราคาขึ้นก็ได้นะครับผมเนี่ยก็ไม่แนะนำว่ายังไม่ให้ขายหรอกเพราะว่าราคาเหรียญมันยังขึ้นตลอดนะครับมันยังไม่ถึงจุดนิ่งหรือจุดอิ่มตัวของเหรียญนะครับเราก็จะได้รับตัวเหรียญเข้าทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ปล่อยยาวๆเลยตรงนี้โอเค ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับในหลักการของการใช้สัตว์เลี้ยงให้คุ้ม และก็ได้รับรายได้กันทุกวันนะครับผมโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ